สวัสดีครับทุกคนก็เป็น AFKJourney อีกแล้วนะครับคลิปนี้ ก็คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกันในส่วนของตัวละครแสงมืดนะครับ คือตัว Celestial กับ Hypogean เนาะว่าในซีในซีซั่นสามเนี้ย เราควรจะทำอะไรก่อนดีนะครับ บางคนอาจจะแบบเพิ่งกลับมาเล่น หรือแบบบางคนเล่นใหม่ หรือว่าบางคนเล่นอยู่แล้วแล้วแบบดองของมา ก็อาจอาจอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ซีซั่นนี้เนี่ยจะทำตัวแสงมืดตัวไหนต่อดีว่าบางคนทำไลเนียมาแล้วทำแฟตโต้มาแล้วอะไรแบบนี้ แล้วแบบจะทำอะไรต่อดี หรือว่าบางคนเพิ่งมาเล่นใหม่ เอ้ยพี่ผมเพิ่งมาเล่นใหม่เลยแบบซีซั่นนี้ซีซั่นแรกเลย ผมควรต้องทำตัวอะไรก่อนดีวะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เนาะในเกมก็จะมีตัวที่เป็น Celestial กับ Hypogean อยู่ก็คือเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่ เก้า ตัวเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่แบบผมจะแนะนำให้ทุกคนแบบต้องมีนะ แบบต้องมีเลยนะครับ แล้วคุณจะได้ใช้ตัวละครตัวนี้แบบคุ้มๆไปได้ยาวๆเลย ก็คือไลเนียนะครับ อันนี้สำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่เลยนะ ก็คือคุณควรต้องมีไลเนีย ไลเนียจะเป็นตัวละครที่ช่วย boost ทรัพยากรให้คุณในการตีบอส เพราะว่าไลเนียเป็นตัวละครที่ใช้ในการตีบอสได้เยอะที่สุดแล้วในตัวละครแสงมืดนะครับ ต้องบอกว่าตัวละครแสงมืดอื่นเช่นแฟตโตหรือว่าทารินอะไรพวกนี้อาจจะใช้บางตัวบางตัวไม่ได้ใช้ แต่ว่าไลเนียสามารถเอาไปตีบอสได้ทุกตัวนะครับ รวมถึง charm ซีซั่นของไลเนียในซีซั่นนี้ก็เป็น charm ที่ดีนะครับ เหมาะกับการตีบอสอีกอันหนึ่งเหมือนกัน นะครับ เพราะงั้นตัวแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือไลเนีย เป็นตัวที่ควรควรมีเป็นตัวแรกนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้อันนี้จะเริ่มแบบเริ่มมี choice เพิ่มขึ้นแล้ว คือไลเนียผมมองว่าไลเนียคือล็อกเลย เพราะว่าในเกมนี้ทรัพยากรที่คุณต้องการมากที่สุดเนี่ยคือกุญแจส้มนะครับ กุญแจส้มคืออันนี้ คุณต้องการมากที่สุดแล้ว เพราะว่าคุณจะมาบวกอาวุธให้กับตัวละครทำให้ทำให้ตัวละครของคุณมันเก่งมากขึ้นเนาะ แต่ว่าการที่คุณจะหามาได้เนี่ยไอ้กุญแจส้มเนี่ยมันหาได้การตีบอสนะครับ ตีบอสอันนี้เลยนะครับดีมเรียมตรงนี้ คุณจะได้กุญแจส้มจากอันดับการตีบอส ก็คือยิ่งคุณตีบอสอันดับดี คุณยิ่งได้กุญแจส้มเยอะ เพราะงั้นไลเนียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ เข้ามาช่วยในการตีบอสให้คุณทำให้คุณได้อันดับในการตีบอสดีขึ้น พออันดับดีขึ้น คุณได้ทรัพยากรเยอะขึ้นนะครับ ส่วนโหมด พี วี พี เนี่ยทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำตัวละครแสงมืดที่แบบเล่นเฉพาะ พี วี พี เพราะว่าตัวละครแสงมืดเป็นตัวละครที่ คุณต้องเสียทรัพยากรในการทำค่อนข้างเยอะ คือมันมันไม่ใช่แค่การเปิดหานะครับ มันมันไม่ใช่แค่การเปิดหาแค่การแลกจากเหรียญกิลแต่ว่าคุณต้องเสียกุญแจส้มมาอัปเกรดด้วยไม่งั้นตัวมันก็เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ของรางวัลที่ได้จากที่ได้จากการ พี วี พี เนี่ยถ้าเราไม่รวมรางวัลครั้งแรกเนี่ย พวกรางวัลประจำวันเนี่ยมันได้แค่พวกนี้เองนะครับ รางวัลประจำสัปดาห์ก็ได้เป็นแค่กุญแจแดงนะครับ มันไม่ได้กุญแจส้มที่แบบมันหายากที่สุดตอนนี้นะครับ เพราะงั้นผมจะไม่ค่อยแนะนำให้คนเล่นใหม่หรือคนที่เพิ่งกลับมาเล่นทำตัวแสงมืดที่เป็นตัว พี วี พี เท่าไหร่นะครับ มันค่อนข้างเปลือง อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะ เพราะว่าผมก็ลองมาแล้วนะครับ ผมทำไดโอเนลมา ในซีซั่นที่แล้วนะครับนี่ ผมทำมาเลยเดลเนลตันมาเลยนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยกับการที่ผมทำมาคือทรัพยากรที่เสียไปเยอะมากๆนะครับ คือถ้าตีเป็นมูลค่าเงินบาทเนี่ยกับการการเติมแพ็คเด้งไปก็ประมาณแบบเกือบหมื่น ซึ่ง มันได้ใช้ประโยชน์น้อยมากๆ มันเอาไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้เลยไดโอเนลไม่สามารถไปตีบอสหรือเอาไป พี วี อี อะไรได้เลย ไดโอเนลสามารถทำได้แค่ พี วี พี เท่านั้น ซึ่ง ในปัจจุบันโหมด พี วี พี ผมมองว่ายังมีค่อนข้างน้อย มันคือเนี่ย Arena กับ Arena ชั้นเลิศมีแค่นี้ ซึ่ง Arena ชั้นเลิศบางวันคุณคุณไม่ต้องกดด้วย แล้วยิ่งแบบเอ่อจันทร์อังคารพุธมันปิดด้วย ก็คือคุณจะได้เล่นแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ส่วน Arena ปกติก็คือคุณจะเล่นได้แค่วันละสิบรอบเท่านั้นเอง จะสังเกตได้ว่าโหมด พี วี พี ตอนนี้น้อยมาก โหมดที่ทำให้ตัวละครที่แบบสาย พี วี พี เฉิดฉายเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะงั้นผมเลยแนะนำว่าให้คุณไปเก็บทรัพยากรจากการตีบอสก่อนจะดีที่สุดนะครับ ก็เพราะงั้นนะครับ ตัวละครต่อมาที่ต่อจาก ต่อจากไลเนียที่ผมจะแนะนำให้คุณทำก็คือเป็นแฟสโตนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นแฟสโต แฟสโตเนี่ยใช้ในการตีบอสช่วง end raid ได้ และในซีซั่นสามนี้แฟสโตสามารถใช้ตีบอสบางตัวตอน pre end raid ได้ด้วย อันนี้คือความแปลกใหม่เลย เพราะว่าปกติแล้วแฟสโตเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบตอนซีซั่นหนึ่งตอนซีซั่นสองเนี่ยแฟสโตจะเป็นตัวละครที่มันจะมาตีบอสช่วง end raid เท่านั้น ช่วงต้นเกมก็คือแฟสโตไม่อยู่ใน choice เพราะว่าแฟสโตมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเท่ากับว่ายิ่งบอสเลือดเยอะแฟสโตยิ่งแรงนะครับ เป็นตัวแทงด้วย เพราะว่าในในตอนนี้คือต้องบอกว่าตัวแทงอ่ะตัวแทงที่คุณจะเลือกเข้าตู้ตัวดำเนี่ยมันก็มีแค่ทอรานเนาะ เพราะงั้นทีมของคุณที่ถ้าเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยคุณจะขาดตัวแท้ง เพราะงั้นแฟสโตจะเป็นตัวละครแท้งที่ช่วยคุณได้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นผ่านด่าน เอ เอฟ เค การตีบอสต่างๆ แฟสโตจะช่วยคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเนี่ยผมจะให้เป็นสอง choice ละกันนะครับ ก็คือเป็นทารีนกับฮารัก อ่ะ อันเนี้ยมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึงตรงที่ว่าฮารักตอนนี้ใช้ตีบอสได้ค่อนข้างหลากหลายตัวเหมือนกันประมาณ สาม ตัวหรือ สี่ ตัวนะครับ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่แบบเกือบครึ่งๆแล้วนะ เกือบครึ่งของบอสทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ฮารักเนี่ยยังสามารถเอาไปเล่น พี วี พี ได้ด้วย หรือว่าเอาไปเล่นด่าน เอ เอฟ เค ได้ในบางด่าน ส่วนทารีนเนี่ยทารีนข้อดีก็คือ ต้องบอกว่าทารีนเนี่ยข้อดีข้อดีจริงๆของทารีนคือการตีบอสช่วง pre end raid ต้องบอกว่าด้วย skill ของทารีนที่มันเป็น เอ โอ อี อ่ะการตีบอสช่วงช่วงช่วง pre end raid เนี่ยทารีนทำ damage ในการตีบอสได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีบอสหลายๆตัวเหมือนกันที่ทารีนจะเก่งในช่วง pre end raid แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมในช่วงซีซั่นสองที่ผ่านมา พอบอสเข้า end raid ปุ๊บทารีนแทบจะหายไปเลย ทารีนแทบจะเอามาใช้ในการตีบอสไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า damage ไม่พอ damage ไม่พอ damage รีดช้า เพราะว่าทารีนมันต้องตายเนาะ มันแบบมันมันต้องตาย มันต้องใส่ตัว heal ถ้าไม่อยากให้ทารีนตาย คุณต้องใส่ตัว heal เข้ามาในทีม ซึ่งพอใส่ตัว heal ปุ๊บ damage ขาด damage ขาดตีบอสไม่แรงประมาณนั้นนะครับ เพราะงั้นในช่วงในช่วง end raid เนี่ยทารีนจะลดบทบาทในการตีบอสลง แต่ทารีนจะไปเก่งในด้านการ พี วี พี แทนนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยในซีซั่นสามเนี่ยมันจะต่างจากซีซั่นสองตรงที่ว่า Map มันหายนะครับ คือ map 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 ห้าที่เป็นพิเศษมันถูกเปลี่ยนไปนะครับ ต้องบอกว่าในซีซั่นที่แล้วทารีนเก่งในด้านการ พี วี พี มากๆ เพราะว่ามันมี map ที่เพิ่ม mana map ที่พอเอาไปยืนพื้นปุ๊บทารินได้ buff mana แบบ mana ไว แต่ว่า ในตอนนี้ map นั้นไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่มี map ที่แบบมาเพิ่ม mana ให้คุณแล้ว เพราะงั้นในด้านการ พี วี พี ทารินก็อ่อนลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะงั้นถ้าให้แบบตัดสินใจง่ายๆเลย ผมจะเชียร์ให้คุณทำฮารักนะครับ สำหรับแสงมืดตัวที่สามเนาะ ผมจะเชียร์ให้คุณทำฮารักขึ้นมา เพราะว่าฮารักใช้ตีบอสได้ Endless ก็ตีได้ P Endless ก็ตีได้ แถม พี วี พี ก็สามารถเอาไปเล่นได้มากกว่าทารีนในตอนนี้แล้ว เพราะว่าทารีนเนี่ยมันต้องมีพื้น mana แต่ตอนนี้ไม่มี map พื้น mana ส่วนฮารัก map ไหนก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปตอนนี้มันจะเหลือ choice ก็คือเป็นสการิต้า เป็นไดโอเนล เป็นดันลิง แล้วก็เป็นน้องแฝดนะครับ อีไลจากับไลล่า แล้วก็เป็น เบเรียล ซึ่ง choice ตรงเนี้ย ต้องบอกว่ามันเลือกง่ายมากๆนะครับ ถ้าคุณอยากจะเน้นการตีบอสเพิ่มแบบว่าโอ้ยพี่ผมอยากผมอยากเล่น พี วี อี เพิ่ม ผมอยากได้ตัวไปผ่านด่าน เอ เอฟ เค เพิ่ม อยากได้ตัวไปดันดูล่า อยากได้ตัวแบบไปตีบอสเพิ่ม มีแค่มีแค่ choice เดียวตอนนี้นะครับ ก็คืออีไลจากับไลล่า ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสาย พี วี อี นะครับ เป็น support ธาตุแสงก็หรือ Celestial ที่คุณเอาไปตีบอสได้ คุณเอาไปเล่น เอ เอฟ เค ได้ คุณเอาไปดันดูล่าได้ มันเป็นตัวเรียกว่าเป็น sup สาย พี วี อี เลยนะครับ เกิดมาเพื่อเล่น พี วี อี ถามว่า พี วี พี เล่นได้ไหม พี วี พี ก็พอได้บ้าง แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้ว พี วี อี จะแบบสูงกว่าเยอะมากๆนะครับ เรื่องของสเกลตัวละครตัวนี้เนาะ เพราะงั้นถ้าคุณอยากได้ พี วี อี เพิ่มขึ้น อยากเพิ่มความแรงในการตีบอส อยากดันด่าน เอ เอฟ เค ให้ไปไกลๆ อีไลจากับไลล่าคือคำตอบสำหรับแสงมืดตัวที่สี่นะครับ คือ base แสงมืดเนี่ยผมจะนำเป็นไลเนีย แฟสโต ฮารัก แล้วก็จะเป็นที่เหลือคือแล้วแต่ choice ของคุณนะครับ ก็คือ base จะเป็นสามตัวนี้ สามตัวแรกเริ่มนะครับ ส่วนทารีนเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำตอนนี้เท่าไหร่สำหรับคนที่เพิ่งเล่นหรือเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ มันไม่ค่อยมีที่ให้เล่นเท่าไหร่แล้วสำหรับทารีนเนาะ พี พี อ่อนลง แล้วก็ตีบอสก็ได้แค่แบบช่วงเดือนแรกเดือนครึ่งประมาณนั้นในช่วงก่อน Endless นะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากไปเน้น พี วี พี แบบโหพี่ผมไม่สนแล้วว่า พี วี อี อ่ะผมแบบผมพอละ ผมอยากเน้น พี วี พี เพิ่มขึ้นผมทำไงดี ก็ถ้าคุณอยากเน้น พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะแบบมี choice ตรงนี้ก็คือเป็นทารีน แต่ว่าทารีนก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือทารีนเนี่ย พี วี พี อ่อนลงแล้ว เพราะงั้นผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าเอาแบบ พี วี พี เลยผมแนะนำว่าก็ควรจะเป็นไดโอเนลไม่ก็สการิต้านะครับทำไมผมถึงไม่แนะนำดันลิงกับเบเรียล เบเรียลเนี่ยตอนนี้มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ จากเดิมซีซั่นสองก็ยากพออยู่แล้ว แล้วตอนนี้ที่แบบมันมีตัวละครที่เยอะมากขึ้น มีตัวแก้ทางมากขึ้น ทำให้เบเรียลเนี่ยเล่นยากมากกว่าเดิมนะครับ รวมถึงดันลิง ดันลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบมันเป็น sup tank เป็น off tank ที่แบบว่า มันไม่อึดเลยและมันมีเงื่อนไขนะครับ คือถ้าคุณมีไดโอเนลแล้วคุณทำดันลิงได้ แต่ถ้าคุณไม่มีไดโอเนลคุณไม่ต้องทำดันลิงนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณอยากเน้น พี วี พี เพิ่มมากขึ้นนอกจากตัวละคร สาม ตัวนี้ที่ผมแนะนำไปแล้ว ก็จะเป็นตัวสกาลิต้ากับไดโอเนลนะครับ ซึ่งส่วนตัวถ้าเน้น พี วี พี นะผมยังค่อนข้างชอบไดโอเนลมากกว่าสกาลิต้านะครับ คือผมไม่ค่อยเชียร์ให้ทำสกาลิต้าเลย เพราะว่าจากประสบการณ์ในซีซั่นสองที่ผ่านมาเนี่ยสกาลิต้าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนเล่นใหม่ผมมองว่าแค่ สาม ตัวคุณก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานละ คุณอาจจะยังไม่ต้องมองถึงตัวพวกที่เหลือเลย ตัวที่สี่คุณไม่ต้องมองเลย เพราะว่าถ้าคุณเพิ่งมาเล่นใหม่แล้วถ้าคุณไม่ได้เติมเยอะเนี่ย แค่ สาม ตัวเนี้ยก็คือใช้เวลาทำระดับหนึ่งแล้วนะครับ คุณอาจจะแบบไปรอดูอีกทีตอนแสงมืดตัวใหม่ๆมาอีกต่อไปเลยก็ได้นะครับ เพราะส่วนตัวผมมองว่าทั้งสกาลิต้า ไดโอเนล ดันลิง ทารีน แล้วก็เบเรียลตอนนี้ไม่น่าสนใจเลยนะครับ คือมันมันทำมาแต่มันไม่คุ้ม ทำมาก็เล่นได้แค่ พี พี ซึ่งไม่คุ้มเลยนะครับ จะมีแต่แฝดตรงนี้ที่น่าสนใจในการทำเป็นตัวที่สี่เนาะสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นแล้วแบบมีแบบมีสามตัวหลักพวกนี้ครบหมดแล้วแล้วแบบอยากทำตัวสี่ก็ผมแนะนำเป็นตัวนี้ ถ้าคุณอยากดัน พี วี อี ส่วนถ้าคุณอยากดัน พี พี เนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำก็ควรจะรอโหมด พี พี โหมดใหม่มา หรือว่ารอดูแสงมืดตัวใหม่ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่เรารู้มาก็คือมันจะมีตัวละครธาตุมืดตัวใหม่เนาะเป็นไฮโปเจียนนะครับ เป็น mage เป็น mage มืดน้ำแข็ง ซึ่งผมมองว่าตัวนั้นน่ะน่าจะ พี พี เก่งแบบเก่งมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณอยากอยากดัน พี พี เพิ่มขึ้นจริงๆ ผมคิดว่าควรจะรอดู skill รอดู skill คร่าวๆ รอดูภาพภาพรวมของตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาก่อนน่าจะดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์เนาะที่ผมทำมาเนี่ยผมมีทั้งไดโอเนล มีฮารัก มีสกาลิต้า มี มีแบบมีแฟสโต มีทารินตัน มีอะไรหมดแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์จากที่ผมเล่นมานะครับ ก็ไม่อยากให้ทำพลาดกัน เพราะว่าตัวแสงมืดมันทำค่อนข้างนานเนาะ มันใช้แต้มกิลแรกหรือว่าแบบต้องมาฟาร์มลูกแก้วค่อนข้างนานนะครับ ก็อยากให้ทำเป็นตัวละครที่ทำมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับ ที่สำคัญตัว พี พี ไม่คุ้มเลย ไดโอเนลผมแบบดองมานานแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ต่อสักทีนะครับ รวมถึง พี พี ปัจจุบันไดโอเนลก็เล่นยากมากๆ แล้วมันมีตัวอื่นมาให้เล่นเยอะมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ